เต้ยจรินพรใช่ไหมคะ
เต้ยเต้ย
ดีค่ะก็สนุกค่ะอยากร่วมงานอีกถ้ามีโอกาส
ครับ แล้วเต้ยล่ะครับ
ก็ ก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าแกก็ว่าเหมือนกัน
เบื่อ
ฮะ
เบื่อ
เจ๊เป็น
แล้วเต้ย
เจ๊เป็น
เบื่อ เบื่อพวกแบบ คาออกมานอกจอ คือจะบ้าเหรอน่ารักในละครไม่พอมาน่ารักข้างนอกอีก เอื้อ
พี่สาย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เออ
แล้วเต้ยกับพี่เชียร์อยากจะทำงานร่วมกับมิ้นกับพี่บิ๊ก
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วเออนะคะขาดได้ยังไงนะคะมีเรื่องไหนเออไม่สนุกบ้างสนุกทุกเรื่อง
เออ
ครับ
เออ
เรามาต่อคำถามต่อไปเลยดีกว่า
ค่ะ
ได้เลยครับ
คำถามต่อไปครับความประทับใจในตัวละครของทั้งสองคน
ประทับใจอะครับ
ในตัวละครของคุณอัด
ในตัวละครคุณอาจนะครับ
น้องเต้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ มันทำให้เรารู้จักความรักมากขึ้น
พี่เมย์ พี่มิกเขาไม่เห็นบอกเราก่อนเลยเราก็ต้องชมอะไรแบบเนี้ย
คือ ถ้าเกิดทีหลังเซเลบมาจะหล่อขนาดนี้ไม่ต้องทำแล้วพิธีกรพิธีกร
ไม่ชมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โห ไม่เพียงแค่หล่อในจอนอกจอมันโคตรหล่อเลย
ฮะ
เออ เมื่อเช้าอาบน้ำยังไงคะต้มน้ำตาลมาเหรอคะ
โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ครับ
ก็ทำให้เรารู้จักความรักมากขึ้นแล้วก็ทำให้เรารู้จักเอ่อไม่ต้องไป อะไรเรียกขนขวนขวายหาความรักจริงๆ
หวาย
เพราะมันอยู่ใกล้ๆแล้ว
แล้ว
เต้ยไม่ได้พูดมิ้นท์ไปแทรกเขา ทำให้เรารู้จักความรักเพราะว่าอะไรนะคะ
บางที
เดี๋ยวโน่โน่นนี่อย่าเพิ่งอ้วกนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกลืนลงไปเลย
ขอขอโทษขอโทษแฟนคลับพี่นิโน่ด้วยนะครับ
แต่
แป๊บนึงจะเป็นทีมของพวกคุณแล้ว
เออ
ใจเย็นๆครับ ก็อย่างนั้นแหละครับความรักบางทีมันก็อยู่ข้างกายเราเนี่ยแหละ
ไม่ใช่ฉันเออ แล้วพี่เชียร์ล่ะคะ
รู้สึกยังไง
วันนี้ต้มน้ำตาลมาเหมือนกันไหมคะพี่คะเต็มที่เลยพี่
ออยออยเราอย่าไปยอม
คะ
เราไม่ยอมออย
ก็จริงๆออยก็ไม่เคยยอมคนไหนยอมนอกจากคนนี้คนเดียว เดี๋ยว เชียร์ชอบการพึงผมของพี่มากเลย จริงๆ คุณพี่ท่านนี้
ท่านไหน
ถึงจะไม่เอ่ยว่าพี่คนไหนแต่พี่พึงผมได้น่ารักมากเลยค่ะ อ่ะอันนี้พูดจริงเพราะว่า
ครับ
ใน อันอ่า ก็ในเรื่องอย่างเงี้ยนะคะคือเหมือนออยเขาแบบว่าไม่เคยได้รู้จักความรักแบบเอ่อกับใครคนไหนเลย
อ่า
แต่ก็ดีใจกับเขาที่ได้รู้จักความรักครั้งสุดท้ายนะคะ
อ่า แล้ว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 ในชีวิตจริงล่ะคะพี่เชียร์เนี่ยเคยเอ่อรู้จักความรักแบบนี้หรือเปล่าคะ เถียงกันเถียงกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว สคริปต์พี่ไม่เห็นเขียนเลย
ไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่รู้สิ
สคริปต์เซอร์ไพรส์เหรอคะ อะไรนะคะ
อะไรนะอ่าว่ามา
อะไรนะ
ตอบคำถามค่ะเออ ยืนยันว่าตอบคำถามค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่เพราะแว่นนี้หรือว่าพี่เชียร์หน้าแดงคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ
หรือว่าหน้าหรือว่าแว่น เราก็จะแซวกันไปเรื่อยๆถ้าพี่ไม่ตอบก็จะแซวอย่างนี้
คำถามว่าอะไรนะคะ มันทำลายโสตประสาทมากเลย ไม่มีสมาธิเลยเหรอคะ หรือว่าข้ามไปเลยแล้วกันนะคะไปไปคำถามต่อไป
ไม่ยอม
มันยังมีอีกคู่นึง เออเออใช่ใช่ใช่
อ่าโอเค เมื่อกี้มี เอส เอ็ม เอส มาจากทางบ้านถามว่า
มันไม่มีในสคริปต์ใช่ไหมคะ
คู่นี้ตกลงชีวิตจริงเมื่อไหร่จะลงเอยกัน
เต้ย บางครั้งชีวิตเราอะไม่ต้องรอพร้อมอะไรหรอก ก็ขอขอคบคบแต่งแต่ง
นี่ เอ่อ สมัยนี้เขามีแบบว่าปัดแก้มแดงโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลย แล้วดีไหมดีโอ้แดงมาก
ตอนนี้รู้สึกหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะแล้ว
นะฮะ เต้นไม่เป็นจังหวะอยากจะบอกรักกันกลางเวทีก็เอาดิ เปิดโอกาสให้ พี่ไม่ขวางพี่หนักหนุนอย่างเดียว
พี่ก็ควรชีวิตตอน เขามีความสุขจากการมีลูกมีครอบครัวก็อยากสนับสนุนให้พวกพี่มีครอบครัว
นี่ไง ออกมาเป็นทางม้าลายเหมือนของพี่เลย
ก็อ่ะอันนี้เป็นเรื่องของละคร
เออ
อ่ะใช่ไหมคะ
ก็จะบอกว่าไม่มีอะไรมากก็
อ่า
คิดถึงเป็นห่วงรักนะคนดี ร้องเพลงค่ะร้องเพลง
อ่า
เพลง
อ่า แล้วเต้ยแล้วเต้ยอยากจะร้องเพลงบ้างไหม
ก็บอกได้เพียงแค่สองพยางค์สองพยางค์
ว่า
อา
อาจจะงงๆนะคะว่าสองพยางค์คืออะไร
อ่ะงงงง งงใช่ไหมครับสองพยางค์คืออะไร
อ่ะลองสิลองขายของสิขายของเป็นเพลงเป็นเพลงของเขาค่ะเป็นเพลงของเขา
อ่า
นะคะ
อ่า
เอาเอาร้องตั้งแต่ต้นเลยเหรอ
ฮะ
เอาร้องตั้งแต่ต้นเลยเหรอ
ขายของไงเผื่อแบบว่าเออให้ทุกคนได้แบบไปดาวน์โหลด
เป็นเพลงสองพยางค์นะครับเป็นเพลงที่คนเราอยากจะบอกคนรักโดยการสื่อความหมายว่า สองพยางค์พูดแค่สองพยางค์คนรักเราก็จะรู้เลยว่าสองพยางค์นั้นมีความหมายว่าอะไร อ่า บอกได้เพียงแค่สองพยางค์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 คิดถึงเป็นห่วงรักนะคนดี แค่เธอจะรักดีสักใจก็อยากจะซึ้งซึ้งได้โปรดรู้ไหมแค่เธอนี้เอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนอ่า
หยุดทำไม เหมือนฉี่กำลังจะสุดแล้วบอกว่าหยุดก่อนฮะ
ต้องรีบหา
ต้องหนีบไว้เลย
ต้องหนีไว้ค่ะ
โอ้
อะไรคำถามสุดท้ายไม่อยากถามเลยตอนเนี้ย
เออไม่ต้องถามแล้วกัน
เพราะว่าตอนคือใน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 กองถ่ายเราจะเห็นเรื่องคำคำอ้ำอ้ำกันสองสองคู่นี้ตลอดแต่ตอน
ครับ
ค่ะ
นี้อยากจะถามแต่เรื่องโรแมนติกที่เจอในกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
มีไหมคะเป็นคำถามมันเป็นเรื่องคำคำอ้ำ
โอ้โห
คำถามนะตอนแรกเขาถามว่าเรื่องคำถามที่อำกันในกองถ่าย
อ้ำกัน
ค่ะ
ไม่อยากถาม ถามคำถามนี้ดีกว่า
เรื่องที่โรแมนติกมากๆในกองถ่ายมีไหมคะ
ระหว่างคุณสองคนนะครับไม่ได้พูดถึงคนอื่น
เออ
ก็
มีด้วยเหรอ
ก็ มี
อะไรนะอะไรนะ
โหคุณพี่คะ
เรื่องเรื่องอะไรนะเฮ้ยกล้าพูดไม่ต้องอายแล้ว อ๋อฉากเมื่อกี้ตะโกนดังมาก
ใช่
แล้วพอลงมาถึงข้างล่างใจเย็น
ฉากบนเตียงยังไงเหรอพี่
ได้ลงแล้วใช่ไหม
อ่า
ฉากไหนอ่ะมันเยอะ
หลายเตียง
ที่รีสอร์ท
ที่รีสอร์ท
อ๋อที่โดนหอมด้วยป่ะ
อ้าว
อยากเห็นเหรอ อ๋อ
ตายแล้ว
ไปไม่เป็นเลยเนี่ย
คือให้ทำให้พูดถึงใช่ไหมคะ
เขาอยากเห็น
อ๋อถ้ามีเตียงเนี่ยทำให้ดูว่ามันไม่มีเตียง
เอาผ้าปูไหม
ไม่เอา
ให้พี่เอาผ้ามาปูให้ไหม
เสือเสือกันได้ไหมข้างหลังมีเสือ
เออเมื่อกี้ด้านหลังเวทีเขาถามว่าเราร้อนไหมก็จะเปิดพัดลมให้
ทำไมคะ
สงสัยจะให้เร่งอ๋อ
อ๋อ อ่ะ
ครับ
อ๋ออ๋อ อ่ะ
ก็นึกว่าเขาถามว่าเราร้อนไหมก็จะบอกเออกูร้อนกูร้อน
เออ เราก็ถามเราก็สัมภาษณ์กันเพลินเอาเป็นว่าผ่านไปแล้วสามข้อในนี้มีอะไรไหมฮะยังไม่มี
ครับ อ่า ยังไม่มี
อ่า
ให้อยู่ก่อน
ทักทายคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าทั้งสองท่านก่อนที่เราจะเชิญนักแสดงอีกชุดหนึ่งขึ้นมาคุยกัน
เออ ครับ
อ่ะค่ะก็สวัสดีเป็นทางการก่อนนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็คือซ่อนรักซ้อนบนเดย์
ใช่ครับ
นะคะก็มาถึงคิวของพวกเราทั้งสองคู่นะคะก็
ครับในเรื่องซ่อนรักกามเทพ
ใช่แล้วก็
คุณออยครับ
อ่ะค่ะ
ครับ
มิ้มแล้วก็คุณหมอนะคะวันนี้ก็อีกวันที่เราได้มาเจอกันนะคะก็เดี๋ยวหวังว่าคงจะ
ใช่ครับ
ดูแลรักษาคอของพวกคุณให้ดีแล้วกันนะคะ
ครับ ครับ
ทั้งสองบ้านก็น่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์กันนะคะก็ไอ้สองบ้านสองคู่ก็น่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์กันนะคะก็รอติดตามกันนะคะ
ครับอ่า ครับ อืม รับรองสนุกแน่นอนครับ
โอเคงั้นตอนนี้ให้สองท่านไปพักก่อนนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วย